สวัสดีค่ะ กับครูภาวริศริยาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนจำนวนคู่จำนวนคี่ เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถบอกจำนวนนับใดๆที่เป็นจำนวนคู่จำนวนคี่ได้ถูกต้องนะคะ อ่าคราวนี้เรามาดูสิคะ อ่ามาดูสิคะ อ่าดูดาวทั้งหมดมีกี่ดวงนับสิหนึ่งสองเขียนแทนด้วยเลขสองนะคะเอามาจับคู่กันดูซิคำว่าคู่ต้องมีสองอันนะคะอ่าจับคู่เลยค่ะ อ่าทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถูกต้องค่ะไม่เหลือเศษเลยต่อไป มาดูดาวอีกดูซิมีกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่เขียนแทนด้วยเลขสี่มาจับคู่กันลองดูซิอ่าจับคู่กันค่ะ ด้วยกันอ่าหนึ่งคู่อ่าสองคู่ ดาวสี่ดวงมีสองคู่เพราะฉะนั้นจับคู่กันแล้วไม่เหลือเศษเลยแสดงว่าสี่เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมคะอ่ามาดูสิคะดาวมีทั้งหมดกี่ดวงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดวงอ้ำหกดวงเขียนแทนด้วยเลขหก มาจับคู่กันดูสิคะ อ่าหนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ถูกต้องค่ะไม่เหลือเศษเลยนะคะแสดงว่าหกเป็นจำนวนคู่ ต่อไปมาดูสิคะดาวกี่ดวง แปดดวงนะคะอ่าลองมาจับคู่กันดูสิ อ่าแปดดวงเขียนแทนด้วยเลขแปดจับคู่กันเลยค่ะได้กี่คู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าเลขแปดหรือดาวแปดดวงนะคะ เป็นจำนวนคู่เพราะไม่เหลือเศษเลยพอเราจับคู่แล้วนะคะ ต่อไปมาดูดาวกี่ดวงนักเรียนนับเลยค่ะ ใช่ค่ะสิบดวงสิบดวงเขียนแทนด้วยเลขสิบ สิบมาจับคู่ดูสิคะ อ่าได้หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ ห้าสิบจับคู่ได้ห้าคู่ไม่เหลือเศษเลยแสดงว่าสิบเป็นจำนวนคู่ค่ะ อ่าจำนวนคู่เป็นจำนวนที่นับทีละสองแล้วไม่เหลือเศษเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูอีกทีนะคะ อ่ามาดูซิ หนึ่งดาวมีหนึ่งดวงใช่ไหมคะอ่าเขียนแทนด้วยเลขหนึ่ง จับคู่ได้ไหมไม่ได้เพราะมันมี ดวงเดียวต่อไปมาดูดาวมีกี่ดวงคะหนึ่งสองสามสามดวงสามดวงเขียนแทนด้วยเลขสามลองมาจับคู่ดูสิคะ ได้หนึ่งคู่เหลือเศษอีกหนึ่งดวงแสดงว่า สามเป็นจำนวนคี่ต่อไปมาดูอีกค่ะดาวมีกี่ดวงคะนับสิคะใช่ค่ะห้าดวง ห้าดวงเขียนแทนด้วยเลขห้า ลองมาจับคู่ดูสิคะได้กี่คู่ หนึ่งคู่ สองคู่เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมคะแสดงว่าห้าเป็นจำนวนคี่เพราะมันเหลือหนึ่งจับคู่แล้วเหลือหนึ่งนะคะต่อไป มาดูอีกทีสิ นับสิคะ ใช่ค่ะเจ็ดดวงค่ะ อ่าเจ็ดดวงเขียนแทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ จับคู่กันดูสิคะ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่อ๋อเจ็ด คู่แล้วได้สามคู่แต่เหลือเศษหนึ่งดวงแสดงว่าเจ็ดเป็นจำนวนคี่ค่ะ มาดูดาวอีกสิคะว่ากี่ดวงนะ นับเลยค่ะ ใช่ค่ะมีเก้าดวง เขียนแทนเลขเก้านะคะอ่ามาจับคู่ดูสิคะ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่เก้าจับคู่จับคู่กันแล้วได้เก้าคู่แต่เหลือ ได้เก้า เก้าจับคู่กันแล้วได้สี่คู่ เหลือหนึ่งดวงแสดงว่าเก้าเป็นจำนวนคี่นะคะ จำนวนคี่เป็นจำนวนที่นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่งนะคะต่อไป ไปดู อ่าไปดูแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเจ็ดนะคะอ่าเขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนแล้วบอกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะคะ อ่ามาดูข้อหนึ่งนักเรียนนับเลยค่ะมีทั้งหมดมีรูปอะไรนะคะรูปหมีเหรอคะ อ่ามีทั้งหมดกี่ตัว ดูซิอ๋อหกตัวถูกต้องค่ะหกตัวมาจับคู่กันดูซิหกเป็นจำนวนคู่จับคู่ได้ สามคู่นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูอีกทีข้อสองอ่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ เจ็ด อ่าเจ็ดจับคู่กันได้กี่คู่นะคะดูสิคะหนึ่งสองสามสามคู่เหลือเศษหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นเจ็ดเป็นจำนวนคี่นะคะเพราะมันเหลือเศษหนึ่ง ต่อไป มาดูสิคะข้อสามมีกี่ตัวคะถูกต้องค่ะมีสิบตัวสิบตัวเรามาจับคู่ดูสิคะได้กี่คู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคู่ไม่เหลือเศษเลยแสดงว่าสิบเป็นจำนวนคู่ค่ะ มาดูดินสอนะคะ มีเท่าไหร่คะนับเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ มีสิบห้า สิบห้า นักเรียนมาจับคู่กันดูสิคะ อ่า จับคู่กันได้กี่คู่ ใช่ค่ะ ได้เจ็ดคู่เหลือเศษหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบห้า เป็นจำนวนคี่ค่ะ คราวนี้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ดูซิ มีเลขสองตัวแล้วนะคะ มีสองหลัก มีหลักหน่วยกับหลักสิบ อ่า อ๋อ คลิปมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนจับคู่กันดูสิคะ มันเยอะเนาะ เออ เราก็จับคู่กันแล้ว ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบคู่ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งแสดงว่าเศษหนึ่งเป็นจำนวนคี่นะคะ เรามาสังเกตดูว่า นักเรียนสังเกตดูเลขสองหลักนะคะ มีเลขห้า เลขหนึ่ง นี่จะเป็นจำนวนคี่นะคะในหลักหน่วยนะคะ เรามาสังเกตดูเลขหกเป็นจำนวนคู่ พอมีเลขเจ็ดก็เป็นจำนวนคี่ สังเกตดูนะคะ หลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูสิคะ ไปดูดูต่อไปนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าให้ระบายสีเขียวจำนวนในตารางร้อยที่เป็นจำนวนคู่ อ่า สังเกตดูนะคะ มีอะไรมั่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ อ่า นักเรียนสังเกตดูซิ เลขสองหลักนะคะ เริ่มจาก สิบสอง ไปนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าจะมีหลักหน่วยก็คือเลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขศูนย์เนี่ยจะเป็นจำนวนคู่เห็นไหม คราวนี้เราไม่ต้องไปจับคู่แล้วนะคะ เรามาสังเกตหลักหน่วยนะคะ ถ้าหลักหน่วยเป็นสอง สี่ หก แปด แล้วก็ศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ดูต่อไปเลยนะคะ ก็เป็น สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบสอง แปดสิบสี่ แปดสิบหก แปดสิบแปด เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย อ่า คราวนี้ เรามาดูซิเขาบอกว่าให้ระบายสีเหลืองจำนวนในตารางร้อยที่เป็นจำนวนคี่นะคะอ้าวมาดู หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ดูนะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าเป็นจำนวนคี่นะคะคราวนี้เรามาดูนะมันจะเป็นสองหลักแล้วนะอ้าวมาดูต่อไปเลยค่ะสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าอ่าเรามาสังเกตดูหลักหน่วยนะคะ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านี่เป็นจำนวนคี่เห็นไหมคะต่อไปเราต้องมาไม่ต้องจับคู่กันแล้วนะคะให้นักเรียนสังเกตหลักหน่วยนะคะ จะเป็นกี่หลักกี่หลักก็ตามให้นักเรียนสังเกตที่หลักหน่วยค่ะอ่ะดูต่อไปนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบสาม หกสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบสาม แปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า โอเค คิดว่านักเรียนคงเข้าใจบ้างนะคะมาดูข้อต่อไปนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เขียนจำนวนคู่ระหว่างจำนวนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบทุกจำนวนนะคะ อ่าคราวนี้อยู่ระหว่างนะคะเริ่ม ใช่ค่ะ อ่าจำนวนคู่ก็มีหนึ่งร้อยสองเห็นไหมสังเกตดูหลักหน่วยนะคะหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คราวนี้มาดูสิคะ อืม อ่าจำนวนที่ระหว่างจำนวน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะทุกจำนวนอ่ามาดูใช่ค่ะ หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เห็นไหมที่คุณครูบอกว่าให้สังเกตหลักหน่วย เห็นไหมคะ จะมีกี่หลัก สองหลัก สามหลักก็ตาม ให้ดูที่หลักหน่วยนะคะ เขียนจำนวนคู่และจำนวนคี่ที่มีสามหลักอย่างละห้าจำนวนนะคะ จำนวนคู่คืออะไรเอ่ย อ่า ใช่ค่ะ จำนวนคู่ เห็นไหม มี หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นักเรียนสังเกตเลขหลักหน่วยนะคะ มีหก มีแปด มีศูนย์ มีสอง มีสี่ อ่า คราวนี้มาดูจำนวนคี่กันบ้างนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สังเกตหลักหน่วยนะคะ เห็นไหมคะ มี ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เป็นจำนวนคี่จริงๆค่ะ คราวนี้ จากการที่เราเรียนจำนวนคู่จำนวนคี่มาแล้ว นักเรียนอย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนสังเกต หลักหน่วย จะมีกี่หลักหนึ่ง สองหลัก สามหลัก สี่หลักก็ตาม ให้นักเรียนสังเกตดูที่หลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยเป็น สอง สี่ หก แปด ศูนย์ ก็จะเป็นจำนวนคู่ ถ้าหลักหน่วยเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เป็นจำนวนคี่ค่ะ จากคลิปนี้นักเรียน น่าจะ เข้าใจ จำนวนคู่จำนวนคี่ดียิ่งขึ้นนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ